สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการได้เวลาสแกนคุณผู้ชมครับตอนนี้รายการของเราเนี่ยฮะออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับโดยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูทางทีวีดิจิตอลนะฮะดูได้เลยทางช่อง 34 นะครับแต่ถ้าดูผ่านเคเบิลและจานดาวเทียมนะครับดูได้เลยทางช่อง 44 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าจะดิบแค่ไหนความมันความฮาเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าจะทำให้สตูของเราเนี่ยโอ้ยเนืองแน่นนะฮะไปกับแฟนคลับของเขาที่มาเชียร์นะครับเพราะว่าเขาเป็น 2 หนุ่มนะฮะจากเวทีการประกวดร้องเพลงชื่อดังของประเทศนะครับอย่าง True Academy Fantasia นั่นเองนะครับและ 2 หนุ่มนี้นะฮะโอ้โหขึ้นชื่อเรื่องเลยความหล่อความฮาและดิบด้วยนะครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นั่นก็คือ ตุ้ยเกียรติกมลและตี๋วิวิศน์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะฮะคุณตี๋วิวิศน์และคุณตุ้ยเกียรติกม
สวัสดีครับ
ล
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ โอ้โห อ๋อฟิน
โอ้แข็งแข็งมากหัวนม
อ๋อ
อะไร
แข็งมาก
แข็งหัวนมแข็ง
โน
นี่
โอ้จิ้มตาเลย
อย่าไปโดนหัวนมสิคุณตี๋วิวิศน์
ครับผม
วิทย์มากี่ครั้งแล้ว
หลายอยู่ชอบวิดพื้นครับผม
อ๋อใช่พื้นเหรอ
ใช่ครับ
ตายแล้วอยากเป็นพื้นเนาะ
เดี๋ยวทำไมพี่ต้องเข้าข้างหลังตลอดเลยพี่
นะ
แล้วฉันก็
เดินมาคุยข้างๆก็ได้
เดินสไลด์สไลด์อังอังไป
ฮะ
คุณตุ้ยกิจกมล
ครับ
คุณนี้ไม่ธรรมดานะ ในทุกเรื่องนะ
รู้ได้ไงฮะ ผมพิเศษใส่ไข่
อะไรครับก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ
คุณสองคน
ครับ
ไปสนิทกันได้ยังไงเป็นพี่น้องกันใช่ไหมหรือเป็นผัวเมีย
บ้าใครสนิทกัน
นี่ผมยังงงอยู่เนี่ยอะไรมาสนิทกับพี่ตุ้ยผมก็งงอยู่เนี่ย
อะไรสนิทเมื่อไหร่ไม่มี
ก็ข้อมูลเขาบอกมาคุณสองคนสนิทกันมากๆ
เคยสนิทแม้กระทั่งนอนห้องเดียวกันครับผม
เออ
นอนใส่กางเกงในมะ
เห็น ตอนไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีนี่มันอึ้ง
นอนไม่รู้แต่ตอนเข้าห้องน้ำมาเห็นมาแล้ว
อะไรปะเจ
โอ้โหจะ
งั้นตีก็บอกไปให้โลกประจักษ์
เดี๋ยวก่อน ตี
ครับผม
ถามจริงคุณเข้านะคุณเห็นของเขาจริงเหรอ
เห็นจริงๆ มันแบบว่า
อะไร
รกมากครับผม เหมือนเขาเรียกว่าป่าละเมาะที่ยังไม่ได้
ของลบ
เฮ้ยไม่ใช่สิอ๋อคือในห้องนอน
เดิน
ในห้องน้ำ
ห้องในห้องน้ำ
คือ
พอนอนด้วยกันผมจะเอาของใช้ส่วนตัวไปวางไว้จนมันรกมาก
ไปวางในห้องน้ำมันก็เลยรกมาก
ครับเหมือนป่าดงดิบ
โอ้รกจริง
เป็นป่าหรอวะคือถ้าใครหลงเข้าไปเนี่ยคือหาทางออกไม่ค่อยได้
ป่าละ
ครับผม
ใช่
คุณพูดถึงอะไรฮะ เจ๊
ของรก ของรก
คุณไปว่าเขา
นะ
และเขาล่ะรกไหม เขาลกมา
ผมไม่ลกผมไม่ลก
คือตอนที่ตียืนอยู่เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าตียืนหันหน้าหรือยืนหันหลัง
ดูไม่ต่าง หาไม่เจอ
หันหลังหันหลัง
หันหลังอ่ะโอเค
เอาคุณสองคนเคยขี่ไปรับสาวมา
เคยไหมโอ้ย
ขึ้นมาซ้อนขึ้นมา
เฮ้ยสมัยไม่ยุคเขาออกมาใหม่เขาไอ้นี่
ทำไม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ โธ่คุณก็ไม่ต้องไปเน้นย้ำ
ดาวดวงนั้น
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝัน
แหม เฮ้ย พอแล้ว
พอแล้วนะ
มันเป็นอดีตที่สวยงาม
พอแล้ว มันเป็นอดูดไปแล้ว มันดูดลงไปแล้ว
ที่สวยงาม
ครับผม
เราก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราอ๋อตอนนั้นก็คือมีขับไปรับสาว
ครับผม มีต้องมีบ้างครับมีบ้าง
เลิกแล้วทุกวันนี้เลิกทุกวันนี้ขี่แต่กับผู้ชายด้วยกัน
เออใช่ ชอบ
ชายเหนือชายนะ
ไม่ขี่แล้วชอบเบรกด้วยเบรกแล้วก็มีอะไรแข็งๆปึ๊กปึ๊ก
ตัว
อ๋อก็คือ
ถังบุบ
ช่วงนี้ก็ขี่ไปรับเพื่อนๆ
ครับ
คุณก็ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
คุณขี่ไปรับกี่คนเดือนหนึ่ง
ส่วนใหญ่ผมจะขี่คนเดียวผมใส่กรอบตรงท้ายไว้เลยห้ามใครซ้อน
คุณใส่กางเกงในเหล็กเหรอ ห้ามใครซ้อนเหรอไหนอวดท่าขี่มอเตอร์ไซค์ให้ดูหน่อยสิ
เอาถ้าตุ้ยเกียรติกมล
ฉันเริ่มกลัวฉันเริ่มกลัวอีตุ้ย อ๋อ
ขาไม่ถึง
นี่
มันสูง
กางเกงจะรัดไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นข้างหลัง
เดี๋ยวทางนี้ one two three four แตบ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  อ๋อไม่ทำเหรอ
ชวนให้ทำอะไรจังไรเนี่ยชอบชวนจังเลย
ตีฉันอยากดูเธอขี่เร็วเธอขี่ดูเ
อ๋อครับ
ไอ้เต๋
ธอดูนิ่งๆเวลาขี่เนี่ยคงจะ
ไม่ผมก็แบบเป็นมาดเท่ๆเวลาขึ้นก็ขึ้นธรรมดาแล้วแต่เวลาบิดนี่ไม่ธรรมดานะ
สุดฤทธิ์ อีเต้
เดี๋ยวดูคติไม่ได้ขี่ม้า
ไม่ใช่ไม่บางทีจะมาออกตัวผมยกล้อ
อ๋อมียงล้อด้วย
ยกตี
เออ
โอ้โหข้ามนี่ต่อมาก
ครับผม
ตีเคยโดนเก้งสอยเหรอ
อะไรฮะ
เคยโดนเก้งสอย
จริงเหรอ
ไม่เคย
กี่ครั้งเอ้ยบ้า
สอยกลับบ้านเงี้ยเวลาเธอแบบดริงแรงจังอย่างเงี้ยเคยมา
ไม่เคย แต่ว่าเคยแบบมีมาขอเบอร์
ได้มา
ผมไม่ได้ให้เคยตอนนั้นเคยตอนมัธยมเลย
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
นิดนึงโอ้ย ไม่เคย
เนี่ยมัธยมเธอมีประสบการณ์เกี่ยวกับเก้งเยอะจังเลยอ่ะ
เคยมีหลายเคสมี
เธอแซ่บใช่ไหมมัธยมอ่ะ
ผมอาจจะแบบเป็นคน เล่นกีฬาไงเป็นคนฟิตวิดพื้นอะไรเงี้ยร่างกายแต่ตอนนั้นผมไม่รู้ตัวหรอกว่าหล่อหรืออะไร
อืม อืม แซ่บ
ไอ้รอ
ก็มีแบบบนรถไฟฟ้ามีแบบตอนที่นั่งบนรถไฟฟ้าก็แบบ
เออ
ช่วงนี้ผมก็ยืนใช่ไหมแล้วก็เหมือนมีฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันก็เห็นแบบมองมาตั้งนานแล้วคนคนนี้เขามองมาหาผมทั้งผมว่าไม่ได้อะไร
อืม อืม อืมหล่อไหมคนนั้นที่มองหล่อไหม
จนตอนหลัง
หรือน่ากลัว
ผมไม่ได้เช็คว่าหล่อแต่ว่า
เออไม่รู้แต่รู้ว่ามันมอง
ก็ไม่ได้แก่มากอะไรเงี้ยแต่
เออ
พอถึงสถานีผมก็ลงธรรมดาใช่ไหม
อืม
แล้วพอขณะที่ลงเนี่ยผมก็เห็นคนเดิมเนี่ยเหมือนไปลงมาก่อนผมเนี่ยแล้วก็เหมือนมาคุยกับ
อืม
เด็กๆเหมือนเด็กขอทานเหมือนอะไรไม่รู้ดูใจดีอ่ะ
อืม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 
แล้วผมก็เดินมาแล้วเขาก็เดินตามผมมาแล้วก็โทษนะครับน้อง
อืม อืม
พี่ชอบน้องมาเลยขอเบอร์ได้ไหมครับ
โอ้จริง ดูดิ
โอ้
มาเคิมมาเคิม
นี้เลยเหรอ
ผมบอกโอ้ยจะบ้าเหรอ
<laughs>
ไม่ใช่ก็ไม่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็เคยมีแบบเคสนี้เหมือนกันบนรถไฟฟ้าเหมือนกันผมคนชอบนั่งรถไฟฟ้า
อืม
อ่า
ก็แบบยืนคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีฝรั่งอันนี้เป็นฝรั่ง
อืม ปึ๊บเอาพริกเกลือมาเฉาะกินแม่งเลย
ใช่เลย feel เลยเฮ้ย
<laughs> ฝรั่งแล้วไงแล้วไง
ก็แบบล่ำๆหน่อย
โอ้
แล้วก็
9อ่ะ9 นิ้วอ่ะ
วันนั้นผมไปตีเทนนิสมา
เอ้ยตีเทนนิสไม่ไปตีกันนี่
ใช่ไหมผมก็ยืนเยื้องๆกันแล้วก็เขาก็เห็นเขาก็มองๆอ่ะผมก็ไม่ได้อะไรพอสักพักหนึ่งพอใกล้ๆใกล้ๆจะถึงสถานีที่ผมจะลงอ่ะ
อืม อืม
ผมก็ลองเหลไปอีกว่าเอ้ยจะม
อยู่นี่มันก็สังเกตคนกันเนาะ
องหน้าอีกเปล่าวะคราวนี้เขาก็สบตาผมแล้วเขาก็เงี้ย
ถ้าไม่สนใจจะมองไปป่ะ เออ โอ๊
เฮ้
ยแล้วทำไง
ย อะไรไหนพอเขาสบตาตีแล้วทำไงนะ
เอ้
อย่างนี้เลย
ยแล้วก็ทำไงกันทำไงกันไป
อย่างนี้เลยผมขึ้นเลยตอนเนี้ย
อะไรขึ้น
ผมควักไม้เทนนิสออกมาเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
โหด
ผมขึ้นเลย
จะตีเขาอย่างนี้เหรอ
คือผมไม่ชอบให้ใครมาล่วงล้ำอธิปไตยผม ทั้งสายตา
อะไรวะงก
ไอ้ขี้งกพี่เนี่ย
ขี้งก
ถ้าเกิดจบยัง
ยังก็ควักขึ้นมาเลยผม
พักแล้วไงแล้วฝรั่งทำไง
ก็พูดภาษาไทยเลยเฮ้ยมีปัญหาวะ
โอ้
โอ้โห
ย โหดอ่ะ
เขาบอกขอโทษครับขอโทษครับแล้วผมก็ไม่แต่ไม่ตอนนั้นเป็นผมเป็น feel อะคล้ายๆแบบ
เด็กๆ
วัยรุ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะ
ไม่เป็นนะ
คือหมายความว่าอย่างเงี้ยน่ารักที่ชอบ
ไอ้เรื่องโอ้ย ก็เอาต่อหน้าต่อตาเลยนะ
นั่นเมื่อก่อน
ตอนนั้น
นั่นสมัยก่อน
อ๋อเหรอจะไปคิดเนาะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการลุกล้ำอธิปไตยเนี่ย
ทำไม
ผมอ่ะเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับ เกย์
เฮ้ย
แต่เกย์คนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนผม
อืม
ซึ่งผมเนี่ยช่วงนั้นเป็นทำงานในคือไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
ก็จะไปอยู่หอพัก
อืม
แล้วก็เพื่อการประหยัดค่าใช้จ่ายผมก็จะแบบว่าไปอยู่กับเพื่อนของเพื่อนเนี่ย
อ่า
เราก็จะออกค่าห้องไปแล้วเดี๋ยวออกค่าน้ำค่าไฟให้
อืม
อะไรอย่างนี้ เราก็นอน
อืม
มันก็จะให้เกียรติเราเกย์เนี่ยเป็น เขาเรียก
เป็นเกย์นิสัยดี
เกย์ภาคใต้ด้วย
เกย์ภาคใต้
โหดๆหน่อยบึกๆเกย์ภาคใต้
เกย์บ้าใต้ สบายดีสบายดี
เป็นเกย์นะคน แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาให้ผมนอนบนเตียง
นอนบนเตียงเขาให้เกียรติเธอเนาะ
เป็นเตียงไม้เขาให้เกียรติผมเขานอนพื้น
ให้เกียรติเธอ
ระดับความสูงของเตียงกับพื้นก็อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้
ผมก็นอนเขาบอกผู้ชายเวลาที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยช่วงประมาณเวลาตี
ครับผม
4 ตี 5แต่เช้าเนี่ย น้องจะพังงาด
เออ
เคารพธงชาติ
<laughs>
ขึ้นมาว่า
ปึ้ง
เออ
ครับผม
สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเฟรมภาพที่ผมเห็นผมกำลังหลับ
อ๋อเหรอ
กำลังเห็นเพื่อนคนนี้ขึ้นมาแล้วกำลังเชิญเข้ามาล่วงล้ำอธิปไตย
ของเธอ
ใช่ไอ้ที่พังงาดอยู่นะ
เออแล้วไง
พังงานนี่ของคุณใช่ไหมครับ
ฮะ ของมันมั้งแหม
<laughs> อ๋อตอนตีสี่เธอจะพังงานเหรอ
มันกำลัง
อ๋อเดี๋ยวพี่เอกไปเยี่ยม
จะ <laughs> ไปหาตอนตีสี่
พี่เอกไปเยี่ยม
มันกำลังจะจิ้มทองหยอด
โอ๊ยแล้วไงมือกำลังจะไปจิ้ม
ผม เห็นผมตกใจแต่ผมไม่ต้องทำเป็นเหมือนผมยังไม่ตื่น
เออ แกล้งหลับ
เหมือนผีอำอยู่
แล้วก็พลิกตัว
พลิ ก น้องเกใต้ก็ตกใจ
เออ
รีบนอน
<laughs> เออว่ะ
โอ้น่ากลัวมากอ่ะแล้วเช้ามาผมก็
แล้วทำไงคุณก็ย้ายห้องเลย
ย้ายห้องสิครับผมจะอยู่ให้มันกินหรือไงครับผม
โถ <laughs>
ตัวมันใหญ่มากวันไหนมันล็อกขึ้นมาทำไงไม่รู้
จริงๆพวกคุณก็เกือบพลาดตั้งหลายครั้งแต่ก็ไม่พลาดเพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นผู้ชาย
เกือบพลาด แต่ไม่พลาด ใ
จริงๆแล้วเนี่ย
อะไรอีกมีอะไรอีก
น่าจะลองสักครั้งเนี่ยประสบการณ์ชีวิต
ก็จริงๆก็อยากจะลองแหละ
นี่ไม่ต้องลองเองพี่จะเสียสละให้
จริงๆแล้วจบรายการ
ไม่ต้องลองเองเดี๋ยวเสียสละให้อ่ะเรดาร์ในการสแกนเกย์ของคุณทั้งสองคนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับเต๋
ผมให้11เลยผมอะ
คุณโอ้โหจริงเหรอ
คือเป็นคนแม่นมาก
ขาดมองขาด
ขาดเลย
ไม่มีทางหลอกผมได้
11
เดินเข้าไปคุยคำเดียวรู้เรื่องเลย
ถ้าคุณทายผิดคุณเสียตัวนะ
ผมบอกเลยพี่เอกอะไม่เป็น ใครบอกพี่เอกเป็น
ฉันไม่เป็นฉันทำไปเพื่องาน
ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิง ใครบอกพี่เอกเป็นล่ะ
ถ้าฉันไม่เป็นอย่างนี้ฉันนอนอยู่บ้านนะ ว่างนะ เธอล่ะเต็ม10ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ผมว่าผมสักประมาณ6
ดีมาก
คือไม่มีพอย
คือแบบวันนี้ไอ้ตีโคตรเปลืองตัว
ข่าวมันดีนะอย่างเงี้ยสยิวกิ้วมากเลย
ดีนะที่พี่เอก กวนกูจนเขาเบื่อกูแล้วอ่ะ
ลุมตีก่อน ตอนนี้คุณพร้อมที่จะพบกับเก้งต้องสงสัยของเราหรือยังครับ
พร้อมมาก
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วได้เวลาเปิดตัวเก้งต้องสงสัย โอ๊ยตื่นเต้น
อยากจะรู้จริงๆเลยคนใช้เจลเนี่ยหน้าตาเป็นไง
หน้าตาไม่ดีกลับบ้านไปเลยนะ หน้าตาไม่ดีให้ตุ้ยไปยืนนะ
ดูหล่อดูหล่อ
อะไรจะไปจ้า
อร่อย
ดูเนี้ยบดูเนี้ยบ
เฮ้ยพี่ตัวไม่เล็กตัวไม่เล็ก
โอ้ยไม่เล็กนะเธอ
หล่อเห็นไหมบอกแล้วว่าบึก
เฮ้ย
โถคุณ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้
โอ้โห
เฮ้ย
นี่เป็นชาว
เหมือนคาวบอย
คาวบอย เป็น Brokeback Mountain
เป็นเทรนเขาเป็นเทรนเขา
ครับผม
เทรนเขา
ชื่ออะไรครับทำไมดูเขินๆ
ชื่อเคนครับ
ฮะ
เคนครับ
เคน
เคนพี่เคนช่วยเดินให้หน่อยได้ไหมเดิน
อย่าเพิ่งสิให้ฉันเป็นคนถามก่อนอย่าไปถึงเวลาของพวกเธอเคนอายุเท่าไหร่
30 ต้นๆครับ
30 ต้นๆทำอาชีพอะไร
เป็นเทรนเนอร์ครับ
เป็นเทรนเนอร์
ยังไงยังไง
ไหนลอง train สักท่าหนึ่งสิ
โอ้ยเสื้อแทบแตกอ่ะเสื้อแทบแตก บอกเลย ตรงนู้นนะเสื้อแทบแตกตรงนี้น้ำแทบแตก
น้ำเหงื่อ
น้ำเหงื่อ
เหงื่อ
เมซูมัน
ร้อนร้อนร้อน
กติกา มีเวลาในการถามคำถามเก้งต้องสงสัยก่อนม่านจะปิด โดยจะต้องเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงเกินไปไฟเตือนจะขึ้นสีแดง แต่ถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า เก้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอป คือสามารถข้ามได้หนึ่งคำถามถ้วนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ผู้ชายที่ฟิตเนสอะเยอะไหมฮะเยอะไหม
เยอะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไร
เกี่ยวดิเล่นฟิตเนสมันมีผู้ชายเยอะ
คุณชอบ train ผู้ชายหรือ train ผู้หญิง
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่
ทั้งคู่ด้วยเหรอ
เวลาคุณ train ผู้ชายคุณเอาตัวชิดเขาไหม ไม่ให้ตอบ
นอกจากฟิตเนสนี้พี่ชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ไม่ครับ
อ๋อชอบฟิตเนสอย่างเดียว
อย่างเดียวครับ
อ๋อชอบวิดพื้นไหมฮะ
ครับผม
ฟิตเนสที่พี่ทำงานอยู่ย่านไหน
สาทรครับ
สาทร
สาทรก็ใกล้กับสีลมนะ
ก็ใกล้ไง พอยคืออะไร
ต้องการอะไรเนี่ยมันต้องการอะไร
ต้องการอะไรเนี่ยต้องการอะไร
ก็นั่งรถไฟฟ้าไปได้ง่ายเฮ้ยเสียเวลาถามต่อ
นี่คนหมุนตัว around the world ให้ดูหน่อย โอ้
แน่นป่ะแน่นป่ะเห็นป่ะ
โห
ลองช่วยพี่
โอ้ยโอ้ย
กว่าจะหมุนได้รอบหนึ่งหมดเวลาเลย
ช่วยหันหลังให้กล้องฮะแล้วช่วยแท็บให้ดูหน่อยแท็บแท็บแท็บ
อ้าวเนี่ยขมิบหน่อยขมิบปั๊บปั๊บขมิบ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยเอ
โอ้โห
้ ย
แน่นปัก
พูดได้คำเดียวว่านิ้วขาดอะ
รบกวนพี่ช่วยเดินนะฮะเดินแบบเดินธรรมดาเวลาเดินไปช้อปปิ้งเดินอะไร
เดินลงมาเหมือนเดินแบบเดินช้อปปิ้ง
เดิน
วันนี้คือเดินธรรมดาแล้ว
แล้ว
ลองวิ่งนะวิ่ง
วิ่งยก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 
แน่นมากอะตัวแน่นมากมองข้างหลังบึกมาก พี่ชอบดารานักแสดงทั้งไทยและเทศชอบใครครับ
ติ๊กเจษฎาครับ
โอ้ยคนเดียวกัน
เพราะว่าอะไรครับชอบว่าอะไรครับ
ผมชอบ
เขาตีดีครับ
นี่
อ๋อติดดีแล้วผู้หญิงครับดาราผู้หญิงชอบใครครับ
ชอบยาย่าครับ
อย่าย่า
อ๋อ มีเพื่อนเป็นเกย์บ้างไหม
เยอะเลยครับ
อ๋อแล้วเพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้หญิงอันไหนมากกว่าพี่
ผู้ชายครับ
เพื่อนผู้ชายมากกว่า
ครับ
แล้วเพื่อนผู้ชายพี่เนี่ยเป็นผู้ชายกับเป็นเกย์ไหนมากกว่า
ผู้ชายครับ
ผู้ชายมากกว่า
คุณชอบไปเที่ยวกลางคืนแถวไหน
ผมไม่ค่อยออกกลางคืนครับเพราะผมทำงาน
ดีจังเลยตอบทุกคำถามเลยไฟไม่มีผล <laughs> ชอบอะไรนะไม่ได้ยิน มีเริ่มรู้ตัวแล้ว
พี่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงครับผม
ขอแอปครับ
โอ
ไม่ต้องแอปไฟแดงขึ้น
้
เธอนี่ไม่รู้กติกาเลย
ปกติพี่กันคิวที่ไหนอ่ะ
ไหนเปิดหมวกหน่อยสิ
กันด้วยเหรอ
อ๋อเพิ่งผ่านการบวชมาเหรอครับ
ไง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อไปไว้ผมทรงนี้เป็นเทรน
เป็นเทรนเป็นเทรนเป็นเทรน
เขาชอบ skinhead ครั้งแวบแรกที่พี่เห็นพี่เอกกี้พี่รู้สึกไงครับ
อย่างนี้
ก็น่ารักดีครับ
เงย
นั่นไง
นั่นไงเข้าทางพี่กูแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยพี่ไม่พร้อม
เข้าทางแล้ว
นั่นไง
เข้าทางแล้ว
พี่ไม่พร้อมนะ
เอาแล้วพี่ช่วยคิดหน่อย
กูคิดไม่ออกแล้ว
วันว่างที่ชอบไปช้อปปิ้งที่ไหนครับ
ไอ้ต้อย คุณ
พารากอนครับ
พารากอน
พารากอนไปซื้ออะไร
ส่วนมากจะเป็นน้ำหอมครับ
น้ำหอมคุณใส่กางเกงไหนกางเกงในแนวไหนแบบทรงวีหรือว่าทรงตรงอย่างนี้อ่ะ
หรือจีสติง
เขาเรียกว่า brief ครับ
คืออะไรบรีฟไหนดูสิ
คือมันอยู่ตรง
ดึงเข้ามาให้ดูสิ
พี่ก็แรงไป
โอ้พิธีกรเถื่อนมาก
สมมติรองเท้า คุณไหนคุณลองยกฝ่าเท้าให้ผมดูหน่อย
เวลาคุณเหยียบขี้หมาคุณเหยียบขี้หมาอ๋อ
อ๋อโอเคได้แล้วได้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ยังไงวะ
เดี๋ยว
อะไรทำไม
อะไรติดเท้ารู้เลยเหรอยก
เวอร์ละ
รู้เลยเหรอ
รู้
ไหนถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ขาซ้ายคุณเหยียบถ้าขาขวาคุณเหยียบขี้หมาคุณจะดูยังไง นี่ไง
เห็นไหม ต่างป่ะต่างป่ะต่างป่ะ
ต่างไม่ต่าง เมื่ออะไรเนี่ยโอ๊ยแล้วจะหมดเวลาแล้วเต๋
หมดเวลาแล้ว เฮ้ยเร็ว
เต๋
เอ้ย
ขาจะมา
เฮ้ย
พี่
ครับ
เฮ้ย
ขับรถอะไร
เต๋
มาเฮ้ย
เต๋
พี่ขับรถอะไรขับรถอะไร
เต๋ขับรถอะไรคะคุณ หมดเวลาค่ะ
ผมไม่ดูยากจริงว่ะพี่
พี่มีพ่อเป็นผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ไอ้บ้า พ่อเป็นผู้ชายสิ
อีบ้า
อ๋อ
โอ๊ย
คิดได้ไงวะ
คำถามไหนที่มาวิเคราะห์กันหน่อยคำถามไหนที่ถามไปแล้วอุ้ยอีกคนนี้เป็นผู้ชายว่ะ
ผมรู้สึกตอนที่เขายกขาข้างซ้ายครั้งแรกเนี่ยเขาเกร็งแต่พอยกข้างขวาเขาชัดเจนว่าเขาไม่เป็นละ
เขาพริ้ว
นึกออกปะ ไม่ทันเนี่ยไม่ทันเนี่ยมันจะโดนล็อกก็เพราะอย่างนี้แหละ
โอ้โห
เออผมก็ว่านะ
มึงก็ไม่ทันน่ะ
ไม่ผมสงสัยตอ
กูบอกเลย
น ผมสงสัยตอนพี่เขาเดิน
ยังไง
ดูเขาเดินแบบ
เกรงตัวเหรอ
จะคิดว่าเอ๊ะกูจะเดินไงให้มันแมนอะ
อ๋อมีคิดนิดนึงก็แบบ
แล้ว
สังคมสมัยนี้บางทีดูไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยแบบนี้ก็ไม่รู้เป็นไม่เป็น
ก็เดิน
<laughs> อาจจะยังไม่รู้ตัวเองก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เดายากเดายาก
<laughs> หน้ามึงได้ลมมากเลย
อะไรไหมล่ะ
เผลอแป๊บนึงเล่นตลอด
คุณสองคนตอบว่า
สรุป ไง
เป็นครับเป็นนะ
เป็นไหม
เป็นไหมล่ะ เป็นไหมครับเป็นไหม
เป็นไหม
ไม่เป็นเหรอ
แฟนคลับ
จริงเหรอ
เออหรือไม่เป็นวะหรือ
แฟนคลับมาดูเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเถอะ
ไม่ กูมั่นใจ
นางดูไม่เป็น
ถ้าเป็นมาสายหัวใจหัวเนี่ยกระเทย
<laughs>
เอา
เอาไง
เป็น
เป็นครับผม
เอาล่ะ คุณสองคนนะฮะตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้เป็นเกย์ ได้เวลาสแก
ว้า
นอันเล็ดเป็นต้น เป็นอยู่แล้วเป็นไหม
เฮ้ยเป็นน่ะ
ดูนี่เลยนี่แมนเกย์แมนเกย์
อ๋อ
โอ้โหยืนเกรงตัวมาก
เกย์อยู่แล้ว
<laughs> ยืนเกรงตัวมากเลยอ่ะคุณ ไอ้มิสบานดิ เป็นไม่เป็น
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหได้ป่ะ เธอเหมือนเกย์เข้าอ่ะ
ชัดเลย
อ่ะ ยูเป็น
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยที่มาเปิดเผยในรายการ
เฮ้ยนี่ เมื่อ
ดีครับสวัสดี
ของเรา
กี้มอง
ครับสวัสดีครับพี่
ไกลนึกว่าตัว
ลงมา
เขาจะออกกว้างนะเขาไม่ออกนะแน่นมากเลย
อะไร เขาฝึกไง นี่คุณเป็นเทรนเนอร์เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แน่นมากอ่ะ
ครับผม
โอ้
ก็แน่นเนี่ยดูดิ
เหรอ คุณเป็นเทรนเนอร์มากี่ปีละ
ปีนี้ปีที่2แล้วครับ
12เหรอครับแล้วคุณก็เปิดตัวแบบนี้ปกติ
ครับผม ครับผม ครับผม
ชัดเจนเลยเหรอ
ก็ว่าคุ้นๆเหมือนเคยเจอที่อตก.
ชัดเจนครับ อุ้ย
<laughs> อ๋อเธอเคยไปมาเหรอ
อุ้ย
เราเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตาม
เป็นทั้งคู่เราเดินไป
โอ้โห
อ๋อ
พร้อมกัน
เหี้ยน่ากลัวว่ะ
เขาเรียกว่าเบิร์ด
เบิร์ด
<laughs> เหรอเบิร์ดเหรอ
โบ
อ๋อเหรอนี่เขาเคยเป็นช่างจิวเวลรี่มาก่อนด้วยนะทำอะไรเกี่ยวกับจิวเวลรี่
ครับผม
เป็น jewelry design ครับ
อ๋อเหรอครับ
จบด้านดีไซน์โดยตรงแล้วก็
แล้วผันตัวเองมาเป็นเทรนเนอร์แทน
ครับผม
ยังทำจิวเวลรี่อยู่ป่ะ
ครับผมก็เป็นฟรีแลนซ์
ฟลุน
ขอ ตีขอคำว่าฟรีแลนซ์หน่อย
ลิ้นรัวมาก
ฮะ
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
<laughs> เต๋
ฮะ
ลิ้นกว้างใหญ่ดีชอบ
ใช่
ขออีกทีกล้องจับไม่ทัน
ฟรีแลนซ์
โอ้โห
นี่คุณทำผมเสียเนี่ยหลายช็อตแล้ว
ลิ้นก็ใหญ่
ผมยืนใกล้พี่เทนเนอร์เขาหน่อย
ผมก็ตามน้ำด้วย
ลิ้นก็ใหญ่รัวก็เร็ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนใส่ทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนพี่เขาด้วยอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปด้วยกันเสร็จงานไปด้วยกัน
เอ
ที่บ้านรู้ไหมครับ
อ
รู้ครับรู้ครับทุกคนในครอบครัวรู้หมด
เหรอครับ รู้หมดแล้วบอกเขาหรือว่าเขาเห็นพฤติกรรมเรา
ครับผม เราบอกเขาครับ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วพี่รู้สึกเมื่อไหร่อะเริ่มรู้สึกว่า
เริ่มเป็นเมื่อไหร่
ชอบ
เริ่มแต่เด็กแล้วครับเริ่มแต่เด็กแล้วครับแต่ว่า
อ๋อชัดเจนเลย
ถ้าออกครับผมแต่ว่าถ้าจะออกมาแล้วแต่งตัวอย่างนี้เลยก็คงจะประมาณเรียนเข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่
ประมาณ12 13
แต่งตัวอย่างนี้เลยบางทีก็ดูไม่ออกเนาะ
ลำเต็งมากอะบอกเลยว่าลำเต็งมาก
อีบ้า
อันนี้มันเป็น
แขนอะเอาแขนไว้นะข้างในกางเกงอะ
นี่สมมติถ้าให้เลือก ตีตุ้ย <laughs> จะตุ้ยตี ถ้าให้เลือก ตุ้ยตีคุณจะเลือกใครอ่ะ
ตุ้ยครับ
เยี่ย ทำไม
ความสูงและตัวโตเท่ากันครับ
อ
อ๋อ๋
อพูดง่ายไอ้ถ้า
เหมาะสมกันเลย
ไอ้ตีมันเล็ก
เกิดเรื่องไอ้ตีเนี่ยไส้แตก
<laughs> ตีเขาไม่เลือกคุณ
โอเค
อ่อน
เดี๋ยวผมจะเสียใจดีไหม
<laughs> เขาไม่เลือกคุณนะเขาเลือกตุ้ย
ได้ครับ
แล้วอย่างพี่เอกเนี่ยสามารถป่ะ
อืมไม่ครับ
ไม่
ทำไมฮะสาวไหม
ฮะเปล่าครับเหมือน
เหมือนกันเหมือนกัน
สปีชีส์เดียวกัน
โอ
อ๋อคุณชอ้บแมนแมนแสดงว่าเขาชอบแมนแมนนะสิ
ไม่
อ๋อ
ไม่เชิงอะครับก็ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วอย่างนี้คุณจะให้เขารับสายหรือโทรออก
เหี้ย
เมื่อกี้เฉลยไปแล้วไงครับ
เขาเฉลยไปแล้วเขาบอกได้หมด
บอส ได้หมด
แล้วแต่จังหวะใครยอมใคร ใครไวกว่า
งงเหลือเกิน
นี่ไง
ฮะ
ถามผมมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
ว่า
แบบว่าเอ้ยพี่จักไม่แน่ใจวะ
เหรอ
คุณจะได้ลองสักที
เหี้ย เสียทรงหมด จับแล้วบอกไม่เลยตกใจ
มีแฟนไหมมีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ตอนนี้ไม่มีโสด
โสดครับ
ชอบสเปคแบบไหน
เหมือนกันเลยหล่อล่ำ
เราต้องบึกๆเหมือนกัน
หรออ๋อพึกๆเหมือนกันว่ะ
ศึกยุทธหัตถี
ช้างชนช้าง
โปรโมทหนังเลย
ตูดกูอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอย่างงี้
วันนี้นะแขกรับเชิญของเรานะฮะทางคุณตุ้ยและคุณตีนะฮะตอบถูกนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
เย้
ขอบคุณแก้งต้องสงสัยของเราด้วยนะฮะคุณเคนนั่นเองครับ เป็นไงบ้างวันนี้มารายการของเรา
ฮะ โอ้ย คือชักไม่ปลอดภัยแล้ว
ตีมาสลับยืนนั่ง
สลับไปโน่นไปยืนข้างโน้นเนี่ยยืนข้างพี่
สลับบ้าง ไปข้างนี้เนี่ย
เนี่ย
อ๋อกลัวคนนู้น
ไม่เขาชอบเขาชอบ
เธอก็คู่กันฉันก็คู่ตีก็ลงตัวไม่ต้องแย่งกัน
เดี๋ยวตกลงได้เมื่อไหร่เนี่ย
โบ๊ทเปล่าเราอ่ะโบ๊ทเปล่า
ไม่โพสเรายอม
โบ๊ทเหรอมันคืออะไรเรือเหรอ
โบทก็สองอย่างไง
โบ๊ท
แปลว่าทั้งคู่
อยากจะลุกอยากจะรับ
เอากันบนเรืออย่างเงี้ยเหรอโบ๊ท
มันไม่เกี่ยวกับเรือเลย
เอาเฮียก็โบ๊ทอ่ะ
คนละโบ๊ท
โบท
อ๋อโบ๊ท
TH TH
บี
โบ๊ท
โอ๊ยตายแล้วเราต้องไปคุยกันหลังไมค์แล้วล่ะวันนี้เรียกว่าสนุกสนานมาก
เมื่อกี้พี่ตุ้ยครับ พี่เขายืนตัวงออะไรอย่างงี้
ไหนๆคุณเลือกแล้วคุณกอดเขาหน่อย อันละจะแป
เชี่ยบอกเลยว่าแน่นมาก
เดี๋ยวมีหลังไมค์อ่ะดูทรงแล้ว
เดี๋ยวให้ยืมข้างหลังนี้ส่วนฉันกับตีเดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน ตีเทนนิสกันหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครั
สวัสดีครับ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 
บ